หมู่ละร้อยเด้อครับนี่
พู้นน่ะ
หลายแห้งเด้อครับพี่ ยาวฮอดพี่ครับยาว5-6 เมตร แม่นหมดแถวนี่ พี่ มีแต่ดอกงามๆครับผมนี่ ต้องขอโทษขออภัยนำแดดนำเด้อครับนี่ พี่ผมว่าหลักร้อย มาพอแล้วครับบาทนี่ปี68นี่ เก็บเลย
เป็นเห็ดละโงกเหลือง
โอ้ยน่าไปลูกให้หลานเนี่ยแต่เก็บมาแล้ว4-5หน่วยเลย
<laughs>
พี่
กำลังเป็นหน่วย
โอ้ยขาแข้งครับบาทนี่ เก็บอีแม่เก็บ เล็งอีแม่เล็ง
เป็นสัญญาณที่ดี
โอ้ ยเป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับผม
แต่อีกแล้วกระตาหนึ่ง
โอ้ยอีพ่ออีแม่
<laughs>
โพดแห้งเลย คักโพดคักผู้
เป็นขาวๆเลยนะจ๊ะ
พี่ ในคืนนี้ครับผมมานแห้ง
มาขอไข่เห็ดละโงกเด้อจ้ะ
ปาดเบิ้งอีแม่ ขาวหยัก
พิสูจน์เนาะจ้ะ ละโงกขาวเด้อจ้ะ
อู้ขาวหยักเด้อครับ
ปาดปั้นไข่ห่านเนาะ
โอ ย
โอ้ยกำเต็มมือ
ไข่ใหญ่พอโหลเด้อ ปาด ว่ามันไข่เป็ดไข่ไก่
ปันไข่ไก่ ที่ขักแกป้าดงวยวืบ
โอ ย ใหญ่ก็ไข่นกกระจอกเทศ
กำบ่หุ่มเด้อจ้ะ
รุ่นใหญ่ เบ้ยพูนะ
แต่ละดอก ปาดจู นะคะ
โอ้ยสาม
ปาดค่ะ
น้องเพื่อนเปิดไว้แล้วครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเอิ้นผมมาผมก็
เคลียร์เล็กน้อยเนาะจ้ะปาด
โอ้ยเห็ดจุ่มฝนบ่ห่ำครับผม
แม่นจ้ะ
สีบลาบ่มีแนวจอแนวแทะเลย
นี่
จุดจีว่าท่านเห็นเนาะ
เบิ่งขาเนาะจ้ะ
โอ้งามอีหลี
อ่อนซ้อนขา คุณนะ
คักแฮง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พา พ่อใหญ่แม่ใหญ่เข้าป่าหาเห็ดครับผม
แม่นจ้ะ
ครับมื้อนี้ก็ขึ้นมาแต่กลางคืนเนาะ
จ้ะ
ครับผมลูกหลานนอนบ่หลับครับผมขึ้นฮอดเห็ดเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้า
ก็เลยขึ้นมาไต่จะข้าวก็ให้เบิ่งช่วงไต่ก่อนเนาะ
จ้ะ
ครับจังสิเข้าช่วงเช้าเนาะ
จ้ะมาพอกันในวันที่8 พฤษภาคม พ.ศ. 2568เด้อจ้ะ
ครับผมไปลุ้นไปชมน้ำลูกน้ำหลานครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปเลยจ้า
ขออนุญาตใส่แบตก่อนเด้อครับไปเลยครับ
แดงขาหลายเด้อจ้ะ มาพอไข่เห็ดละโงกเด้อจ้ะ
ปาดเบิ่งอีแม่ ขาวหยัก
พิสูจน์เนาะจ้ะ ละโงกขาวเด้อจ้ะ
อู้ขาวหยักเด้อครับ
ปาดปั้นไข่ห่านเนาะ
โอ ย
โอ้ยกำเต็มมือ
ไข่ใหญ่พอโหลเด้อ ปาด ว่ามันไข่เป็ดไข่ไก่
ปันไข่ไก่เนาะอ้ายเนาะ เอ้ยแต่ละไข่เด้อจ้ะ
ไข่งามแฮะ
ไข่เห็ดละโงกเด้อจ้ะ
นี่ครับไข่หนึ่ง โอ้ย นะครับ น้องเขา ใต้หากใหม่เด้อครับ เดี๋ยวไปให้น้องเพ่นบาดตีนให้ บ่ได้เข้ามานำ
แดงขาหลายเด้อจ้ะนี่อะดอกนึง เห็นบ่
แดงขาลายเด้อครับ
เหลืองเด้อจ้ะ
นี่ครับ ห้อยคนเก็บเลย
เป็นเคลียร์แล้วนะจ๊ะ
แป้นเกิด
เอาดอกคนบ่เอา ดอกเรือเพิ่นนะจ๊ะ
กันตัว เพิ่นเอาแล้วที่ได้มันเพิ่นบ่ ดอกหนึ่ง
ปีอ้าย
แล้วก็ออกเดืองหมด
แม่นจ้ะ
เปิดไปเลย
พี่พี่
พูด
พี่
พี่ครับยาวมากเลย
พี่อ้าย
โอ้น้องเพ่นมันแม่นเบิด อืดเบิ่งไง พี่แม่นเบิดครับหมู่นี้ลักลอยถึงบ่น้องเพ่น
ถึง
เนาะ หมู่ละลอยเด้อครับ
คุณน่ะ
ลายแห้งเด้อครับพี่ ยาวฮอดพี่ครับยาว5-6 เมตร แม่นเบิดแถวนี้ พี่ นี่แต่ดอกงามๆครับผมนี่ ก็ขอโทษขออภัยน้ำแดดน้ำเด้อครับนี่ พี่ผมว่าลักลอย มาพอแล้วครับบาทนี่ปี68นี่ เก็บเลย
เป็นเห็ด
โอ้ยน่าไปลูกให้หลานเนี่ยเก็บมาแล้ว4-5 หน่วยเลย พี่
กำลังเป็นหน่วย
โอ้ยขาแข้งครับบาทนี่ เก็บอีแม่เก็บ เลี้ยงอีแม่เลี้ยง
เป็นสัญญาณ
โอ้ ยเป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับผม
แต่อีดอกกระตานี่
โอ้ยพี่พ่ออีแม่ โพดแห้งเลย คักโพดคักผู้
เป็นขาวๆเลยนะจ๊ะ
ในคืนนี้ครับผมมานแห้ง โอ้ย สุดยอดของที่สุดครับผม
พี่ก่อน
พี่
ไปบ่ถือกันแล้ว
โอ้ ยบ่าวมนมาพอน้องเพื่อนเป็นผู้เก็บเด้อครับ คักแฮะ โอ้ยมานกับมานปวดมือ มานเฮ็ดละโงกบานปลาถึงออกบ่จักน้องเพื่อน
เอาออกแล้ว
โอเคละ
กำลังมือตากันนี่
ลักลอยเนาะ
จักบ่ได้นับเลย
บ่ลอยก็เสียละ
สี่เอาทั้งสี่ก่อน
เอาทางใดเอาโหลดอีแม่นี่เอาดีก่อน
ตามสอนเนาะ แกงสดหอนๆกินบ่
แม่นครับ กินอยู่นี่พร้อมแซ่บ
เหยียบก็มี
แบ่งให้เพิ่นเก็บทางใต้น้ำเด้อครับ เอาแต่มวนถึงประมาณ100อยู่ดอกคือ ยาวแห้ง
พี่อ้าย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผม
ระวังเหยียบได้น่ะเหยียบแล้ว
อย่าปากอย่าปาก เหลืองเด้อครับ
ปลาจูม
เหลืองสมเนาะ โอเค
แม่น
นี่ ผมว่าลักลอยครับผม พี่ โปรดดีๆเลย
อย่างเดียวพันเบิดดีกว่า
ปี 68กำลังพอครับผม
ว้าย
เอาอีแม่
มึงกี่ละฟอง
บ่ได้นับเลยครับ ขาดแค่นี้เอา
เป็นฝาแฮะ
เพราะว่าหมูยาวครับผม
จุ่มใหญ่เนาะจ้ะ
จุ่มใหญ่ ว้าโถ พี่แม่เอาทั้งพี่ก่อน ดอกใหญ่ๆก็มีเด้อครับงามๆเนาะ
ดอกน้อยดอกใหญ่
แต่ว่าหอมครับผมเห็ดละโงกเหลืองนี่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แห้งครับผม มีรสชาติหวานหวาน หวานนิดๆครับผม
หวานอีหลีเลย
หวานหอม นุ่มครับผม
คันพอตอนกำลังมากำลังกินได้เนาะ
เมื่อคืนนี่พ่อจุ่มหนึ่งเนาะ แต่ว่าเอาบ่ได้ครับผม สาเหตุที่เอาบ่ได้เฒ่าเบิด บานเบิด
เป็นร้อยคือกันเนาะ
ลักลอยครับผมผมพอเมื่อคืนนี่โอ้ย จะว่าสั่นทดๆจะว่าย่ำได้สิพอ จูมเพิ่นแนวนี้จังว่า เมื่อนี้ก็มาพอแล้วครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาเอื้อยอ้ายทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่ามื้อนี้ครับ ประเดิมเฮ็ดละโงก
ส่งที่มานอยู่เนาะจ้ะ
ครับส่งสีมานอยู่นี่น้องเพื่อน มื้ออื่นนี่
เอาดอกน้อยๆขึ้นไว้ถ้าเก็บมือใหม่มืออื่นเจ้า
เอาโลด สิบ่พอลอยเด้
<coughs> โอ้เป็นขาวๆอยู่เลย
จะค่อยนับบ่ บ่ลอยคันบ่ถึงลอยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับแต่ว่าผมว่าลักลอย เพราะว่าปันให้เพิ่นเก็บนำเนาะ โอเค
บื้อ นี่
เก็บเลยนะ แม่นเบิดครับผม
แห่งเปิดแห่งพอ
หลายหลายโผดหลายผม
จุ่มใหญ่คักเนาะจ้ะ
จุ่มใหญ่แฮะ จุ่มนี่บ่เคยมาเก็บจักเถื่อครับผม
พี่ได้อ้าย ใส่ไปใส่ล่ะ
ใช่เลย
สิบ่ถึงร้อยเลยนี่
นี่ สอง งัดเอาอีแม่งัดเอา นี่ดอกนึง งัดเลยมือนี่แต่เห็ดพอผมยังเก็บ
เนาะดอกน้อยกูนี่
นี่สอง คันม้วนน้อยๆนี่ก็โปกไว้คือเก่าบัด ตรงที่แหละครับกระตา เปื่อนแน่จังหน่อย
ไข่เพิ่นน่าจะ
บ่ทันเบิดเด้อครับ ป้องบวกเหงือก ลักลอยครับมึงโอ้ย แม่
พี่อ้าย อ่ะให้เปิดให้พ่อบาดนี่
มา จัด โอ้ย
จัดเอาโลด
มาจัดเลยมัน
พอจนสั่น
โอ้ยคันบ่ถึงลอยก็อย่าว่าลูกว่าหลานเด้อครับเพราะว่า ทีมงานเพิ่นก็มาเก็บนำน้องเพน ประมาณ30อยู่หรอกคือ20กว่าเนาะ
บื้อ เดี๋ยวนี้จูบโอไข่ นี่ ปุ่น
โอ้ย เอาหัวมาให้เบิ่งในงามๆพุ่นนะ เห็นหมดออก
บ่หาจุด
เพราะว่าผมสั่นครับผมคันผมว่าเห็นเห็ดมันสิเป็นอัตโนมัติเลย
บ่ต้องพิสูจน์ยากเนาะจ้ะ
ครับสั่นผมนะ เป็นกล้องสิท้ายโหลด เป็นเองมันคนเคยหาเห็ดครับผมสิเป็นแนวนี้โหลดทุกคนครับผมสิฝ่าว ลูกหลีลูกล้นเพิ่นว่าเว้าอีกความหนึ่ง
การทด
การทวดเทศโหลด ลูกหลานบ่ได้นับเด้อครับ กระตาบักใหญ่จนสิเคิงเลย นั่นน้องเพ่น
เดี๋ยวใจเย็นๆ
<coughs> นั่นดีล่ะคนสั่น เป็นน้องเพ่นน้องเพ่นเขาโหลดได้บาด คักแล้วมัน หลักลอย เสียดายแต่กลางคืนเนาะ กลางเว้นคักแล้วกลางเว้นกับบ่ทันเพิ่นอีกละ เอาซะก่อน ปลาเถิงออกเลย
ปลาได้ล่ะ
ปลาเถิงหมดเลย
กำลังงามเลยนะจ๊ะ
เกือบเต็มกระตา โคตรแห่เฮ็ด แต่ FC เพิ่นทักมาบอกว่าเก็บเห็ดห้ามกองเพิ่นว่าแต่ปีกายเนาะน้องเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้องขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อครับที่บอกเนาะน้องเพิ่นเนาะเพราะว่า
ลูกเกิดขึ้นมา
ท่านอันนี้เพิ่นสิยับหม่องครับผม บอกหม่องเก่า เชื่อแล้วครับบาดนี้ เพราะว่าผมกะบ่ทันฮู้เทคนิค บ่ฮู้วิธี กำลังฮู้ครับผมโอ้แม่นอีหลี ยับหม่องอีหลีครับผมต้องเชื่อเด้อครับเชื่อผู้เกิด ก่อนผู้อาบน้ำร้อนก่อนเพิ่นว่า ตัวนี้ลูกหลานก็ต้องเชื่อครับผมแม่นอีหลี ก็เลยเศร้ากองบาดนี้ เศร้ากองเฮ็ดไว้
ป๊าด
เก็บอย่างเดียวบาดนี้
ไข่
ย่านเพิ่นยับหม่องย้ายหม่อง
เบิดเลยอะ
นำหาข้างหลัง เพราะว่านำหากันไกลเติบจึงค่อยเห็นครับผม ขั้นกองไว้ หลายเมตรอยู่ เกือบ20 เมตรพุ่นละ อ่ะ ขาวๆเนาะ
ขาว
ขาวๆครับผม
เกือบเต็มตาเครื่องตา
ขาวๆเด้อครับ ลักลอยครับผม เพราะเป็นบ่อโพดจุ่มเดียวครับผม เกือบเต็มกระตา พี่เก็บมาได้พี่ พี่ ผมเก็บมาได้พี่แมนเบิดเลยนี่ตีนขาวๆนี่ อัน พี่เดียวน้องเพ่นเนี่ยบ่อดอกหนึ่ง นี่บ่อยเพิ่นเก็บทั้งล่างนี่ครับฝากใหม่ตัวนี้ลงไปน้องเพ่น พี่ เก็บเห็ดบ่เบิด เก็บเห็ดบ่เบิดครับผม ต้องนำเบิ่งซะก่อน ตัวนี้สงสัย
ดี
ถือทับแล้วล่ะ สามนี่ ปลายมันเก็บทางนี้ครับผม น้องเพ่นน้องเพ่น พี่ เก็บบ่เบิดเห็ด โอ้
อ้าว
อีแม่เอ้ยงานดอกหนึ่ง เงินอัน หะละบ่
หะนั่นละ
ถอยออกถอยออก นี่
หัว
โอ้ยหะ <laughs> ครับน้องเพ่นหะแล้วล่ะมัน เอ้ยให้เบิ่งอีกก่อนความอลังการ นั่นดอกหนึ่ง
เฮ้ย
นี่ โอ้ยเนาะอีแม่เอ้ยกันทีละคันออกลาย โพดโพนะครับ เครื่องกระตาเครื่องกูเฮ็ดจุ่มเดียวเอาผงแดงต่อครับผม
พี่อ้าย
อุ้ยคักบ่บาด
พี่คักแท้
โอ้ย
ป๊าดหน่วยวืด
ใหญ่ก็ไข่นกกระจอกเทศ
กำบ่หุ่มเด้อจ้ะ
รุ่นใหญ่ เบ้ยพูนนะ
แต่ละดอก
พอเห็ดผึ้งแดงครับผม
มาขอเห็ดผึ้งแดงขาหลายเนาะจ้ะ จ้า แต่ละดอก
งามครับเนาะ
อี
มาทางขึ้นสีอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปกันเด้อครับสองดอก สองดอกสดๆแม่นอยู่ว่าขาวๆ
ใช่ละ
เก็บ แม่น จะได้เหงือกใจ
ละโงกขาว
ละโงกขาว อีกสามดอก พี่
กำลังเป็นไข่เด้อจ้ะ มื้ออื่นพอดีเนาะอ้ายเนาะ ละโงกขาวเด้อจ้ะ
แม่ครับนั่นดอกนึง
ไข่
โอ้
ว้า
ยสวยงามเนาะ
เนาะมันส่งสิมาเฮ็ดละโงกเนาะจ้ะ เฮ็ดละโงก
แดงเด้อครับ แดงดงเนาะ
ละโงกแดงแดงอีหลี
ครับ ในหานเพิ่นเอาจงไว้เนาะ
นี่จ้ะ บ้านใหม่บ่ล่ะ
บ่
บ่แกงบ่ได้บ่
เอาที่คันสิเอาไปแกง
บ่ป๊าด
มันได้นอนเองแม่งเลย
เถอะ
นี่ดิ
โอ้โอ้ย มันเป็นเด็กจ้ะ
มาดู ดอกนึง
บ่เห็นได้ว่ะ
เห็น
โอ้ยขา
ขางามเนาะ
ป๊าดดอก เป็นคู่เลย
งามเนาะ
แม่นจ้ะ ป๊าดคู่ นี่ค่ะ
อุ้ยสาม
ป๊าด เป็นแดงขาหลาย
แสงออกแล้วเด้อครับบัดนี้
แม่นจ้ะ
ครับผมแสงออกแล้วก็ มาพอเฮ็ดครับผมนอนก็มีแห้งเลย มาต่อเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้ะ
หาเห็ดต่อครับ
มันอายดอกนึง สีสันพุ่นเนาะจ้ะ
สีงามแห้งมัน
แม่น ดอกเห็ด บานใหม่ๆเนาะจ้ะ
ครับ
ขา ป๊าดดอกขาเพิ่นเนาะจ้ะ ป๊าดดอก ฮะฮะ ปาดค่ะ
ขาลายเด้อครับ นี่เด้อครับแม่งดำๆนี่มันจอ ดอกเห็ดเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นมีกลิ่นเฉพาะตัวครับผม
กำลังขึ้นสีเด้อจ้ะ
ครับงามๆครับผม
ปาดค่ะพี่พอ
ขางามคักเนาะ
แม่น
ขานั่นเอาไปแกงกินได้เป็นหยัง มีดอกน้อยนำตัวนั้น เอาขาไปแกงกินเลย ตุ๊จีครับดูดสังเกตเบิ่งเลย พี่ดอกหนึงอีไหม กำลังฝน กำลังหวานล่ะครับ
กำลังขึ้นใหม่ ปาดหักแล้วค่ะนี่อาจดอกนึง
โอ้ยคือขาวงาม
เหลือง
แม่นเบิดเลย คอยหาคอยเล่มไปเรื่อยๆครับผม
ดอกน้อยพอ รอดูใกล้เลยนะ เดี๋ยวดอก
นี่จะดอกงาม ครับครับ
ดอกนึง
เอามาโลด
ขา ตั้งเป็นแปลนเลยนะจ๊ะ
แม่นครับ งามคักเนาะ
อุ้ยขา ปาดดอก
งามเนาะ
สีแดง
เป็นกอเลยบาดนี้ อุ้ยตัวน่ะ
ขาเนาะจ้ะ
ขางามคักอยู่
นี่ ปื๊ดเบิ่งเนี่ยอะ
เห็ดตุลุเห็ดตุลุ
เห็ดตุกปุกติกติก เป็นออกอยู่หก ดอกงาม
ดอกใหญ่เพิ่นเป็นจังได
เอาได้
โอ้เป็นไง
คักบ่โอ๊ะโอ๊ะน้ำ
น้ำเนี่ยน้ำเครื่องเด้อครับ
เอามือเขาทางได้ละบาด เอ้ยเอ้ยเป็นไง
เอาออกได้บ่ จุ่มหนึ่ง
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งตัวนี้ก่อนเปิดเบิ่งอีกนะ ยาวมาพี่ครับผม โอ้งามแฮงโอ้ยปวดกระแมนเด้อครับ ตัวนี้เริ่มมาแต่ดอกน้อยพี่ละ ผู้เพิ่นเกิดรุ่นหมู่พี่
เบิ่งขาไปสิ
โอ้ยงามงามงาม
ปะทูตาโยกเนาะ
งาม งามอีหลี ว้าโต
สวยงามมาก ป้า
FC เพิ่นว่าสวยงามพระรามเก้าเพิ่นว่า
โคนเนาะจ้ะ แล้วดอกแมงดูดป่ะ ป้าดขา
แม่งดูดขาเพิ่นได้บ่เอาไปแกงเด้อ โอ้ยแดงแดงแดงครับผม
ป้าด สีเพิ่นเนาะจ้ะ
สีเข้มแห้ง
สีสดคัก
โอ้ยเป็นตาแสบคัก
แม่นจ้ะ
กระตาที่สองเด้อครับ นี่เด้อครับจุดเพิ่นออกน้องเพ่นจะเหยียบเฮ็ดอายเด้พาเก็บพาเก็บ
ใช่ โอ้เกือบตัวละ
อย่าถกขา
หมายส่วนโอ้บอก
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อครับสิถ่ายให้เบิ่ง นั่น เกือบเหยียบยังวะน่ะ
อะไรอะ
โอ้ยถอยออกโอ้ย
เสียว
คนฟูเลย เอ้า
เสียวเสียว
เขามาจังไดเนาะเพิ่นนี่เนาะวะ
ไม่เห็น นี่ไอ้
ตัวนี้ก็อยากบานแหน่จักน้อยครับผม
บานงามเด้อจ้ะ
แต่ว่างามอยู่ครับใส่ได้อยู่ซ้ำนี่
บานแข็งนะจ้ะ
เป็นจังไดดอกนี่ผ่านบ่
ผ่านปุ่นนะ
ผ่านเด้อครับนี่
เฮ็ดกำลังยายเสือเนาะจ้ะ
โอ้ยเห็ดดอก
สีสัน
สีมันคือกินขาดแต่น้องเพ่น โอ้ยงามคักอีหลีครับผม
ปุ่นนะ
น้องเพ่นเปิดไว้แล้วครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเอิ้นผมมาผมก็
เคลียร์เล็กน้อยเนาะจ้ะป๊าด
โอ้ยเห็ดจุ่มฝนบ่ห่ำครับผม
แม่นจ้ะ
สีบ่ลาบ่มีแนวจอแนวแทะเลย
นี่
จุดจีบ่ท่านเห็นเนาะ
เบิ่งขาเนาะจ้ะ
โอ้งามอีหลี
อ่อนซ้อนขา ปุ่นนะ
คักแฮง
ป๊าด
งามแฮงงามแฮง เห็ดจุ่มนี่ ผ่าน
ป๊าด ปุ่นนะ
เก็บเก็บเก็บ
นี่ไอ้ ป๊าด
ดอกงามนะ
นี่จ้ะพี่ไอ้
แดดแน่เด้อครับ เก็บอีแม่เก็บ
นี่เป็นเขาดงเด้อจ้ะ
ครับ เห็ดบดดินกำลังออกครับผมป่านี่
กินเด้อจ้ะ
กำลังออกใหม่ครับผม
แม่นจ้ะ
ครับผมก็เข้าทุกหมองทุกไม้แล้วเด้อครับนี่เฮ็ดกะ
แม่นจ้ะ
ถอยหน่อยลงจักหน่อยเนาะ
จ้ะมื้อนี้ก็เริ่มห่างกว่าเมื่อวานเนาะจ้ะ
ครับกะอีกจักนึงกะพอยังไม่ใหญ่เพิ่นก็มาหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้คนหลายกว่าเมื่อวานเด้อครับแต่ว่าเฮ็ดกะห่างลงครับผม
แม่นจ้ะตัวนี้เป็นเห็ดผึ่งแดงล้วนๆเด้อจ้ะเป็นเห็ดผึ่งแดงขาลายเนาะจ้ะ
ครับ แม่นครับ
กระตายนี่ก็จะเป็นเห็ดละโงกเนาะจ้ะเห็ดละโงกขาวละโงกเหลืองเด้อจ้ะ
ล้วนๆเนาะ
แม่นจ้ะบ่มีเห็ดแนวอื่นปะปนเนาะจ้ะ
ครับ ละโงกกับผึ่งแดง
ปาดเบิ่งเด้อจ้ะ
ครับนี่
นี่ไข่แต่ละไข่เนาะจ้ะ
ครับไข่งาม
เฮ้ยพุ่น
จุ่มนี่เกือบเป็นร้อยเนาะคันว่าร้อยครับผม
แม่นจ้ะ จุ่มเห็ดละโงกเหลือง
ผมก็บ่ได้นับผมขาวๆเบิ่งกันร้อยเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
ครับ
จุ่มนี่สิเป็นร้อยประมาณร้อยอยู่เนาะจ้ะ
ครับ ก็ถือว่ามานเต็มที่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับแต่ว่า เห็ดก็น้อยลงอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังหมานอยู่เนาะ
จ้า แต่ว่าห่างแฮงเด้อจ้า
ครับ อาจสิบ่เต็มตาปานใดมื้อนี้
แม่น เพราะว่าคันแม่นดูย่างดูซอกดูหาเนาะจ้า ครับ ก็สิพอได้แกงอยู่เด้อจ้า
ครับ ก็สิได้หลายกว่านี้อยู่เนาะ
แม่นจ้า ถ้าฮู้หม่องฮู้บ่อนเนาะจ้า
ฮู้หม่องฮู้ไม้ เพราะว่าเห็ดออกเป็นฮ่มครับผม ออกเป็นจุด บ่ได้ออกทั่วป่าเนาะ
จ้า เห็ดออกยังห่างแฮง บ่ทันทั่วป่าเนาะจ้า
ครับ
ฮ่มที่เคยออกก็ยังบ่ทันออกก็มีเด้อจ้า
ครับผม
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับ ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนเสียลาพาจากกะ ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองครับผม ผู้ที่มาหาเห็ดก็ให้มันหมานเห็ดเด้อครับ เบิดสุผู้สุคนครับผม บัดนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อหน้ามื้อในเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ สวัสดีครับ